งดาวเมื่อผ่านแสง
ใช่แล้วแหละ อาทิตย์ดาว รักไม่ใช่ภูผาตกจับจอง ยายเคยมองหารักกันทำไม
อ๋อ
ผู้ชายยืนขึ้น
คือฝันไป
เรารอดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน ลา
ลาลา ลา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  ลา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 
ลา ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลาคือดวงจันทร์
รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน
คือฝันไป
แอมถอดรองเท้า
ดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน
สไปเดอร์แมงมุมไม่ใช่เหรอลูก
ทุกคืนวันผ่านมา ฉันฝันไป
แบทแมนดิแบทแมน